เขาก็ล่ำลือกันมาอย่างนั้นนะครับว่าญี่ปุ่นเขามาค้นหาทองเขาชาวบ้านเขาก็ไม่มีแรงก็มาขุดอย่างนั้นแหละ
สงสัยจะหาสมบัติอะไรสักอย่างหนึ่ง มีหลุมระบายอากาศมีถ้ำ กว้างขวางเลยข้างใน
8:12 น.พอฟังเพลงจบปั๊บเนี่ยคุณผู้ชมมารู้สึกฮึกเหิมเลยนะถ้าเกิดว่าสิ่งที่เป็นเรื่องเล่าและเป็นเรื่องจริงทองทั้งหมด14
ฮะ
ตันที่มีการฝังขุดหลุมแล้วก็ฝังแอบซ่อนเอาไว้ในภูเขาแห่งหนึ่งพื้นที่ของจังหวัดสุโขทัยถ้ามันเป็นเรื่องจริงเนี่ยกดเครื่องคิดเลขลองคิดสระตะดูแล้วนะคะคุณผู้ชมน่าจะมีมูลค่าไม่ต่ำกว่า 20,000 ล้านบาทค่ะ แล้วนี่คือสิ่งที่พยายามตามหากันก่อนหน้านี้เราเคยได้ยินมาแล้วประวัติการขุดทองโกโบริกับทหารญี่ปุ่นที่เข้ามาสู้รบในบ้านเราแล้วก็แอบเก็บทองไว้เหมือนมันจะเป็นเรื่องเล่าที่หาเท่าไหร่ก็ยังไม่เจอค่ะคุณผู้ชมแล้วครั้งนี้ขยับจังหวัดออกมาแล้วนะจากเดิมที่เคยมีการพูดถึงกันที่ไหนนะคุณถ้ำลิเจีย
อืม ครับ การใช่ไหมเออ
กาญจนบุรี ฮะ
แต่ว่าที่นี่คือจังหวัดสุโขทัยค่ะโดยเรื่องเล่าที่มีการบอกเล่าต่อๆกันมาเนี่ยบอกว่าตอนนั้นเป็นช่วงยุคสงครามโลกครั้งที่2ทหารญี่ปุ่นได้ขนทองลงจากสถานีรถไฟที่อำเภอสวรรคโลกแล้วหลังจากนั้นก็เอามาซ่อนไว้บริเวณถ้ำบนยอดเขาค่ะพอสงครามยุติไป 2-3 ปีชาวบ้านก็เห็นว่ามีทหารญี่ปุ่นไปช่วยกันขุดนะไปขุดเอาอะไรไปเอาทองที่ซ่อนไว้ออกมาแต่ว่ายังหาไม่เจอค่ะเรื่องนี้คนที่เป็นคนเล่าชื่อว่าคุณลุงสนามพรหมเอี่ยมหรือว่าคุณลุงเกลี้ยงอายุ 64 ปีบอกว่าจริงนะคนที่เล่าให้ฟังเนี่ยเป็นคุณตาค่ะคุณตาเคยเล่าให้ฟังเมื่อก่อนเดินขึ้นถ้ำไปตาก็เล่าไปเรื่อยเลยบอกว่าช่วงสงครามโลกน่ะทหารญี่ปุ่นมาพร้อมช้างเลยคุณผู้ชมมีช้างมา7 เชือกวัวเทียมเกวียนอีก7 เล่มขนทองหนัก14 ตัน
อืม
ตาเนี่ยเป็นคนในพื้นที่เห็นเลยว่าเป็นทองใส่หีบใส่หีบเอาไปซ่อนเอาไว้บนถ้ำค่ะถ้ำเนี่ยอยู่บนภูเขาแล้วเสร็จแล้วปั๊บถามว่าคนไทยเรากล้าไปขุดเหรอไม่กล้า
อืม
ของทหารญี่ปุ่นใครจะไปกล้าหลังจากนั้นย้อนกลับมา 2-3 ปี กลุ่มทหารญี่ปุ่นเขากลับมาอีกครั้งหนึ่งพยายามจะมาตามหาทองที่มีการบอกเล่าว่าซ่อนเอาไว้บนยอดเขาแต่หาไม่เจอค่ะคุณผู้ชม
ครับ
บอกว่าหาทองทั้งหมด14ตันนั้นไม่เจอแล้วก็กลับไปหลังจากนั้นไม่มีการกลับมาตามหากันอีกเลยนะคะคุณลุงเกลี้ยงบอกว่าตอนเด็กๆตัวเองก็เคยมุดเข้าอุโมงค์นี้เหมือนกันนะมุดเข้าไปหลายครั้งแหละเพราะว่าอยากจะเห็นกับตาว่าไอ้ทองที่เขาว่าซ่อนเอาไว้เนี่ยมันมีไหมพอตอนที่เข้าไปก็พยายามให้ผู้สื่อข่าวเนี่ยเข้าใจตามภาพเพราะมันเข้าไปไม่ได้นะคะคุณผู้ชมคือการจะเข้าไปเนี่ยมันต้องมุดอุโมงค์มุดถ้ำเข้าไปก่อนแล้วข้างในมันก็เหมือนเป็นท่อเป็นทางเชื่อมอะค่ะแยกต่อไปเป็นอุโมงค์อุโมงค์อุโมงค์ไม่
อืม
ฮะ
ได้เป็นเส้นทางเดียวโดดๆแล้วการจะเข้าเนี่ยคุณจะเดินแบบส่วนสูงของคุณเนี่ย160
อ๋อ
70ไม่ได้
เออ
ยืนขึ้นไม่ได้เลยค่ะต้องใช้วิธีการหมอบแล้วก็คลานเข้าไปเท่านั้นผู้สื่อข่าวถามว่าลุงเกลี้ยงแล้วเข้าไปเนี่ยมันมีอากาศหายใจเหรอลุงกลัวจะเข้าไปตายในถ้ำนะคุณผู้ชมลุงเกลี้ยงบอกว่าด้านบนเนี่ยเขามีการเจาะเป็นปล่องเอาไว้
นั่นสิ
อืม
แต่ละปล่องแต่ละปล่องก็เหมือนกับว่ามีอากาศถ่ายเทได้ค่ะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นเนี่ยเข้าไปได้พาผู้สื่อข่าวเดินขึ้นไปสำรวจนะคะก่อนจะถึงยอดมันจะมีถ้ำใกล้ๆอยู่หลายถ้ำก็ลองส่องลองดูสามารถก้มเดินเข้าไปได้แต่ว่าอย่างที่บอกว่าพอเดินเข้าไปมันเหมือนเป็น
อ๋อ ครับ
คุณนึกภาพเวลาเล่นเกมเขาวงกตออกปะ
มันมีทางแยกหลายทาง
มันมีทางแยกไปหลายทางค่ะก็เลยทำให้การเข้าไปสำรวจเนี่ยไม่สามารถเข้าไปตรวจสอบได้ครบทุกเส้นทางค่ะ
เออ
สาเหตุที่เชื่อก็ชาวบ้านเขาก็เล่ามาว่า มีทหารญี่ปุ่นมา200 นาย มาค้นหา ไม่งั้นเขาจะมาขุดทำไมกันที่มีรูปล่องอากาศหลายๆเป็น 20-30 รูปล่องอากาศเขาจากด้าน เหนือนี่ไปลุด้านใต้นี่เขา ขุดทะลุหมดเลยครับค้นหารอยสกัดยังใหม่ เมื่อ50 ปียังใหม่อยู่เขาก็ล่ำลือกันมากันนะครับว่าญี่ปุ่นเขามาค้นหาทองเขาชาวบ้านเขาก็ไม่มีแรงจะมาขุดอย่างนั้นนะนี่จะเป็นทหารต้อง200 นายเขาสามารถทำได้
แต่ก็นับว่าเป็นเรื่องแปลกนะคะคุณผู้ชมถ้าสมมุติว่าเป็นเรื่องจริงเนี่ย
อืม
อืม
บอกว่าทหารญี่ปุ่นทำการฝังเอาไว้แล้วก็มีทหารญี่ปุ่นอีกกลุ่มหนึ่งภายหลัง 2-3 ปีให้หลังมาค้นหา
จะมาตามเอาคืนเงี้ยเหรอ
ถ้าเขามาตามเอาคืนไม่ได้ทำไมไม่มาแล้วมาอีก
อืม เออ
ทำไมมาแค่ครั้งเดียวหาไม่เจอกลับบ้านเลยไม่เอาก็ได้
ฮะ นั่นสิ
ครับ
ทั้งที่ทองคำ14 ตันเนี่ยโอ้โหมันมหาศาลนะคะ
มหาศาลจริงๆ
ฮะ
มาฟังข้อมูลเพิ่มเติมจากนักวิชาการด้านประวัติศาสตร์ในพื้นที่กันหน่อยคุณผู้ชมอย่างคุณสมชายเดือนเพ็ญรองปลัดเทศบาลตำบลในเมืองเป็นนักประวัติศาสตร์ท้องถิ่นแล้วก็ผู้ทรงคุณวุฒิกลุ่มจังหวัดมรดกโลกทางวัฒนธรรมจังหวัดสุโขทัยด้วยก็บอกว่าในอดีตเนี่ยทหารญี่ปุ่นเคยใช้สุโขทัยเป็นเส้นทางเดินทัพจริงนะครับในช่วงสงครามโลกครั้งที่2ก็จะลงขบวนรถไฟที่อำเภอสวรรคโลกผ่านเมืองเก่าสุโขทัยบ้านด่านลานหอยผ่านจังหวัดตากแม่สอดฮะและจะเข้าไปตี เมืองย่างกุ้งที่เมียนมานะครับสมัยนั้นก็ยังเรียกว่าพม่าอยู่แล้วระหว่างเคลื่อนทัพเนี่ยมันก็จะต้องมีเสบียงแล้วเวลาขนเสบียงหนึ่งในนั้นก็คือทองคำนี่แหละเพราะว่ามันใช้แลกเปลี่ยนกับของมีค่าอื่นๆได้ทันทีประกอบกับไปเจอร่องรอยการขุดอุโมงค์ที่เป็นฝีมือการขุดของมนุษย์ครับไม่ใช่การเกิดขึ้นตามธรรมชาติเนี่ยดังนั้นเรื่องเล่าที่ว่าทหารญี่ปุ่นขนทองไปซ่อนในถ้ำที่เขาจังหวัดสุโขทัยเนี่ยซึ่งเป็นทางผ่านของกองทัพช่วงสงครามโลกก็ดูจากปัจจัยแวดล้อมด้านประวัติศาสตร์แล้วก็ถือว่ามีความเป็นไปได้นะครับส่วนปล่องอากาศที่พบบนยอดเขาลักษณะจะคล้ายปล่องที่อำเภอปราณกระต่ายระหว่างริมทางถนนพระร่วงก็ยังวิเคราะห์กันไม่ได้นะครับว่ามีการสร้างไว้เนี่ยเพื่ออะไรอาจจะเป็นคนไทยที่ใช้หลบกองทัพพม่าสมัยก่อนหรือเปล่าก็ยังสรุปไม่ได้ถือว่าเป็นเรื่องที่ต้องตั้งคำถามแล้วช่วยกันพิสูจน์ข้อเท็จจริงต่อไปส่วนคุณอนุภูมิมนเทียนท่านนี้เป็นนายช่างโยธาชำนาญงานอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยสำนักศิลปากรที่6สุโขทัยนะครับก็บอกว่าความน่าจะเป็นเนี่ยมันมีความน่าจะเป็นไปได้น้อยมากๆนะเพราะ
ฮะ
อืม
ว่ามันเป็นแค่ทางผ่านนะครับแล้วสงครามโลกครั้งที่2ก็เกิดขึ้นมานานมากแล้วสุโขทัยเป็นเส้นทางผ่านของกองทัพญี่ปุ่นเท่านั้นหากระบุว่าถ้ำพิกัดที่คุณลุงพาไปดูเนี่ยมีสมบัติจากสมัยพ่อขุนรามคำแหงอันนี้น่าเชื่อ
ค่ะ
ก็อาจจะเป็นไปได้แต่ถ้าบอกว่าเป็นช่วงสงครามโลกครั้งที่2อันนี้ยืนยันว่าความเป็นไปได้มีน้อยจริงๆครับ
ผมว่าจริงๆแล้วข้อมูลผมว่าน่าจะมีความเป็นไปได้น้อยมากเลยนะฮะสาเหตุเนื่องจากนะครับเราก็ต้องทราบกันดีอยู่ว่า สงครามมหาเอเชียบูรพานะครับ เกิดขึ้นตั้งแต่ 2480 กว่าๆนะครับผมซึ่งนะฮะณตอนนั้น จังหวัดสุโขทัยเราเองเนี่ยนะฮะเป็นเพียงแค่เส้นทางผ่านครับของกองทัพญี่ปุ่นนะครับจริงๆแล้วถ้าบอกว่าโอ้โหเป็นถ้ำ มีสมบัติตั้งแต่สมัยพ่อขุนรามอะไรอย่างนี้อันนี้ผมยังจะเชื่ออยู่นะฮะยังน่าเชื่อถืออยู่นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วถ้ำเนี่ยเขาขุดมาตั้งนานแล้วนะฮะไม่ใช่เพิ่งจะมาเจอในยุคสมัยสงครามโลกหรืออะไรสักอย่างนะครับแล้วก็ลักษณะของถ้ำมันก็อยู่ในป่าลึกนะฮะไม่น่าเป็นไปได้ที่ทหารจะต้องเอาทองเข้าไปเก็บนะครับ
ตอนนี้เนี่ยพอข่าวแพร่สะพัดออกไปว่านี่เป็นเส้นทางจะพาไปสู่ขุมทรัพย์ทองคำ14 ตันฮะ
เป็นไงฮะ
ค่ะ
มีความกังวลเกิดขึ้นกลัวว่าเดี๋ยวชาวบ้านในพื้นที่ทั้งในแล้วก็นอกจังหวัดสุโขทัยจะไปออกภารกิจล่าสมบัติกัน
โอ
อ๋อ
๊ย
นะฮะแต่อย่าลืมนะครับว่าเส้นทางเนี่ยมันอันตรายโดยเฉพาะเรื่องของไฟป่าดังนั้นเนี่ยควรแจ้งเจ้าหน้าที่ก่อนจะเข้าพื้นที่แต่ทางที่ดีอย่าเข้าไปเลย
อืม
นะฮะให้เป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่เขาดูแลดีกว่า
ค่ะเพราะว่า
แต่ดูจากรูถ้ำเนี่ยคือเกิดจากการขุดแท้ๆเลยอยู่ไม่ใช่ธรรมชาติเลยนะ
เออๆ เขาบอกว่า มันเป็นการขุดเป็นคนขุดแต่ทีนี้สิ่งหนึ่งที่เขาตั้งข้อสังเกตนะคุณ
เป็นคนขุด
อ่า
เป็นไปได้ไหมว่าในการเอาทองเข้าไปซ่อนของทหารญี่ปุ่นเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงภายในถ้ำแล้วมันอาจจะมี
ครับ
หินดินหรือวัตถุที่อยู่ด้านบนถล่มลงไปปิดบังจุดที่ซ่อนทองไว้
อ๋อเส้นทางก็จะเปลี่ยนสมมติถ้าจะกลับไปอีกทีนึงเหรอ
เป็นไปได้หรือไม่ก็เลยทำให้หาทองไม่เจอซึ่งเรื่องนี้ถ้าเกิดมีการเล่าต่อๆกันมาแล้วเชื่อว่าเป็นเรื่องจริงเนี่ยต้องมีหน่วยงานสแกนภูเขาทั้งลูกแล้วนะ
ฮะ เป็นไปได้ไหมถ้าเป็นแบบนั้นได้ก็จะง่าย
เออ
เพราะว่าถ้าเจอ
กว่า
ครับ
ทอง14ตันเท่าไหร่อ่ะ
โอ้โฮ
20,000 ล้าน
20,000 ล้านที่บอกอ่ะ
โอ้โหนี่ช่วยได้เยอะเลยตอนนี้นะฮะอย่าเพิ่งละสายตาจากหน้าจอทีวีนี่คือภาค2ภาค2ขุมทองโกโบริ
อืม
ย้อนไปเกือบๆจะ30 ปีก่อนดูเวอร์ชันหนึ่งหน่อยได้ไหมภาคหนึ่งฮะนั่นคือถ้ำลิเจียจังหวัดกาญจนบุรีตอนนั้นเนี่ยถือว่าเป็นข่าวโด่งดังมากๆเมื่อปี
ครับ
2538 ตื่นทองมากฮะและเป็น story เดียวกันกับรอบนี้เลยคือทหารญี่ปุ่นเขาไปได้ทองมาจากประเทศเพื่อนบ้านนะและจากประเทศอินเดียนะแล้วพอได้ทองมาเนี่ยก็ต้องเก็บเป็นสมบัติของชาติเขาแต่ตอนนั้นคือเป็นยุคของสงครามโลกเขาเป็นเจ้าของทุกพื้นที่นั่นแหละรวมถึงบ้านเราประเทศไทยเพราะฉะนั้นจะไปไหนมาไหนก็ได้เขาก็เลยเอาทองมาเก็บไว้ไปไปมามาพอข่าวนี้แพร่สะพัดออกไปแล้วมีคนบอกว่าไปเจอกำไรทองคำนะและขายได้มหาศาลนะไปเจอแบงก์ดอลลาร์นะแล้วไปเจอแบงก์ดอลลาร์ในจำนวนมหาศาลข่าวนี้กระจายไปเห็นหน้าเมื่อสักครู่นี้ไหมร้อยตำรวจโทชาวลินทร์รัฐศักดิ์สิริเขาได้ฉายามาภายหลังว่าโกโบรินเพราะก่อนหน้านั้นท่านเป็นคนชูธงนำขุดทองฮะ
อืม ครับ อืม
ขุดทองที่ถ้ำลิเจียจังหวัดกาญจนบุรีนี่แหละและขุดรอบหนึ่งคือมีรายงานมีแต่รายงานเหรอใช่สิแล้วจะได้หายังไงหาไม่เจอมีรายงานว่าเกิดรางรถไฟสร้างใต้ถ้ำ
อืม
ลึกจากพื้นดินที่พื้นข้างล่างนะฮะลึกลงไปจากบนพื้นดิน6 เมตร
ครับ
เพราะฉะนั้นก็มีความเป็นไปได้ว่าทหารญี่ปุ่นจะใช้บรรดาทาสทั้งหลายอ่ะหรือเขาเรียกว่าอะไรนะ เชลย
ค่ะ
เออ
ใช้เชลยในการขุดทางรถไฟลึกลงไป6 เมตรถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยโอกาสที่จะเจอทองก็มีสูงนะฮะคุณชาวลีและศาสตร์ศิริก็เลยดำเนินการในการที่จะไล่ตรวจสอบแต่ละหลุมแต่ละบ่อแต่ละถ้ำดูไปดูมาดูมาดูไปข่าวใหญ่โตใหญ่โตขนาดไหนยุคนั้นการเมืองไทยคุณทักษิณชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรี
ค่ะ
อืม
เมื่อปี 2544 เฮ้ยลงมาดูเองเหรอใช่
ลงพื้นที่เออ
อดีตนายกทักษิณลงมาดูเองเลยดูมาดูไปมีคนบอกเนี่ยเจอแบงค์ดอลลาร์ข้างในเป็นพันๆใบ
ครับ
แบงค์ร้อยด้วยนะแบงค์ร้อยของแบงค์ดอลลาร์โอ้โหถ้าเป็นแบบนี้แสดงว่ามีโอกาสที่จะเจอทองเหมือนกันฮะดูมาดูไปปลอม
อ้าว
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 ปลอมนี่พูดคำเดียวกับเมื่อ
อ้าว อ้าวพร้อมกันเลย
20 กว่าปีที่แล้วเลย
แล้วใครเขาสัปดนเอาไปฝังไว้
นั่นน่ะสิ
ใช่ มีคนแอบเอาไปวางไว้แบงค์ดอลลาร์ทั้งหมดกลายเป็นเรื่องปลอมนะฮะท่านทักษิณก็เลยอดีตนายกตอนนั้นเลยบอกโอ๊ยงั้นถอนตัวก่อนดีกว่าถอนตัวแล้ว
เออ
อืม
ใช้อุปกรณ์ที่มีความทันสมัยในยุคนั้นน่ะใช้ดาวเทียมได้ไหมใช้ดาวเทียมในการตรวจสอบก็เลยสั่งการให้มีการใช้ดาวเทียมสำรวจทรัพยากรธรณีตรวจมาตรวจไปตรวจจากภายนอกไม่มีเหล็กมีแต่หินมี
อืม ครับ
ค่ะ
แต่แร่ต่างๆนานานะฮะข่าวนี้ก็เลยค่อยๆซาลงไป แต่ตอนที่ท่านชาวลินมาตรวจสอบไว้ในช่วงแรกๆเนี่ยนะเขาบอกว่าเนี่ยทองมูลค่าขนาดนี้แล้วเรายังเป็นหนี้ IMF อยู่
ค่ะ
อืม
หากเราเจอทองล็อตอลังการขนาดแท้ขนาดนี้
ครับ
เราปลดหนี้
ปลดหนี้เลยนะ
กู้ชาติอืม
โอ้โหนี่ความหวังแห่งชาติ
ครับ
เออ
ความหวังของคนในชาติเลยบางหลายคนบอกคุณชาวลินคุณต้องหาให้เจอนะผมส่งกำลังใจทำไม่ได้ทำไม่ได้และท่านชาวลินตอนนั้นเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการด้วย
เออ
ภารกิจภาคกระทรวงก็ส่วนหนึ่งท่านว่างเว้นจากภารกิจกระทรวงขุดทอง
ไปเอง
มาเองตลอดเวลามาแบบนี้ไปไปมาหลังจากนั้นหายังไงก็หาไม่เจอขุดก็แล้วเบิกทางก็แล้วดูทุกสิ่งทุกอย่างก็แล้วไม่เจอเจออย่างเดียวคือไอ้รางรถไฟ
ครับ
ที่สร้างไม่เสร็จจากนั้นมาไม่เคยมีใครเจออะไรอีกเลยในถ้ำลิเจียนี่คือขุมทองโกโบริเวอร์ชั่นที่1
ค่ะ
อืม
เมื่อปี 2538 หรือ 26 ปีที่แล้ววันนี้ขุมทองโกโบริภาค 2 ที่จังหวัดสุโขทัย
ครับ
ย้อนกลับมาหลอนเราอีกครั้งหนึ่งแล้วเหรอ
เออ
แต่คำว่า14ตันนี่มันทำให้หลายคนรู้สึกว่ามันคือความหวังของชาติจริงๆ
ตื่นเต้นอ่ะ ตื่นเต้นกัน
อืมแต่
นะ
นะฮะ
20กว่าปีผ่านไปเนี่ยเทคโนโลยีเราพัฒนามากขึ้นนะ
แปลว่าอะไร
ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยการสแกนภูเขาทั้งลูกมันก็สามารถทำได้โดยที่อาจจะไม่ต้องใช้คนขุดเข้าไปเลยอืม
ใช่ใช่นะฮะ
แล้วถ้าเกิดว่าพบว่ามีจริงๆก็ค่อยว่ากันอีกทีว่าจะขุดหรือจะยังไงเพราะยังไงมันต้องตกเป็นสมบัติของชาติอยู่แล้ว
เออ
แต่ตอนนี้ถ้าหากจับพลัดจับผลูแล้วเป็นคนต่างถิ่นเข้าไปเนี่ยระวัง
อ่ะ
งูกับหลงป่าด้วยนะ
ใช
เอ่อ
ฮะ
มดแดงด้วยนะคะเมื่อสักครู่เห็นเดี๋ยวมดกัดนะคะเป็นห่วง
มดกัดด้วย ห่วงใยมดกัดเลยนะใช่ฮะ